ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก ตุลาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ครับผม Sky แนวทางสิบหน่วยสิบหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน แบ่งปันหลายสูตรนะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน สี่สูตร สี่สูตร แบ่งปันศูนย์หก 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 รองเจ็ดสามสี่ จับคู่ศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่งหก ศูนย์หกหนึ่งหกนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เด่นทุลัก เด่นทุลัก สองสี่ เบ่งปันสองเบ่งปันสี่ เบ่งปันสองตัว ในทานที่แล้ว เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ในทานใหม่นี้ก็แบ่งปันสองกับสี่สองกับสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ วิ่งสองตัวร้อยสิบหน่วย อดีตผ่านท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งกับหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งกับหกนะ แบ่งปันสองตัว หนึ่งกับหก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเบ่งปันสามตัว ชุดบน ห้าเก้าศูนย์ เบ่งปันห้าเก้าศูนย์ เบ่งปันห้าเก้าศูนย์นะ เดี๋ยวทันที่แล้วเก้าเจ็ดแปด ต่อไปครับผมใบนี้ อโอ อโอ หนึ่งสองสี่ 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 หนึ่งสองและก็สี่ เด่นบนสามตัวท่านผู้ชมเด่นบนสามตัว ก็ ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้อาโนนะอาโน เบ่งปันสี่ตัวเดียว สี่หกหนึ่งสี่หก สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดนะ หนึ่งสี่หกสี่หกสี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดตัวเดียวสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดสองตัวล่างสิบหน่วยล่าง ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หก สามหนึ่งสามสี่สามหก หกหนึ่งหกสี่หกหก ก็แบ่งปันแล้วเก้าชุด แบ่งปันแล้วเก้าชุดนะเก้าชุดล่าง เก้าชุดล่าง รัชนกเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยสิบหน่วยหลักร้อยสิบหน่วย หลักร้อยเจ็ดแปดเก้าหลักสิบหกเจ็ดแปดหลักหน่วยแปดเก้าศูนย์ ยืนยืนเจ้า เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัว ก็อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม เก้าสองห้า เก้าสองหก เก้าสองห้า เก้าสองหก สองห้าห้าเก้า หก สองหกหกเก้า สองเก้าหกห้านะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเด่นหน่วยบนนะ แบบบางครั้งหลายตัวบางครั้งก็น้อยตัว แนวทางใหม่นี้ครับผมสามแปด สามแปดนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามแบ่งปันแปด แบ่งปันสองตัวอดีต ที่แล้วแบ่งปันสามตัว ต่อไปครับผม บ้านไผ่เมืองพล แบ่งปันแนวทางสองสี่สองห้า สามสี่สามห้าหกสี่หกห้า เจ็ดสี่เจ็ดห้านะแปดชุด แบ่งปันแปดชุดนะ แบ่งปันแปดชุดทวโชมบ้านไผ่เมืองพล ต่อไปครับผมใบนี้ร้อยสิบหน่วยโซยุ แบ่งปันหนึ่ง สี่ห้า แบ่งปันหนึ่งสี่และก็ห้า หนึ่งสี่ห้า แบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวนะ ต่อไปครับ โคนพี่พรแนวทางหลักร้อยบน แบ่งปันห้ากับหกนะสองสูตรชน สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชน ชนห้าชนหกนะ ชนห้าชนหก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับดาบคู่สองตัวบน เด่นสิบหน่วยบนห้าตัว อดีตผ่านเด่นสอง ห้าหก แปดเก้า ฝั่งขวามือศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ดนะท่านผู้ชม ฝั่งขวามือดาบคู่สองตัวบน ฝั่งซ้ายมือเด่นสิบหน่วยบน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับผมสนามบินเบ้งปานแนวทานลักหน่อย บางครั้งหลายตัวบางครั้ง หลายตัวแนวทานใหม่นี้ครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ แนวทานหลัก แนวทานหลัก หลักหน่อยนะท่านผู้ชมนะแนวทานหลักหน่อย แนวทานหลักหน่อย ต่อไป ครับผมใบนี้ สิบหน่วยบนศูนย์สามสี่หก ศูนย์สามสี่หกนะ Sky เนาะ Sky Sky สี่ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง เบ่งปันห้าตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันห้าตัวเดียวนะห้าศูนย์ ห้าหกศูนย์หก ห้าศูนย์ห้าหกศูนย์หก เบ่งปันสามคู่ เบ่งปันสามคู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้ Windy ก็แบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยแบบสี่ตัวสิบหน่วยแบบสี่ตัวนะ ศูนย์สองสี่หกศูนย์สองสี่หก ศูนย์สองสี่และก็หก สี่ตัวสิบหน่วยให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วยคู่ขี้ อาชีพ เอ็กเชฟ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะ สิบหน่วยคู่ขี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สิบหน่วยคู่ขี้ ต่อไปครับผมใบนี้เต็มล่างชูนเต็มล่างชูนนะ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดกับศูนย์ สองตัวนะเจ็ดกับศูนย์ ท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่นล่างสามตัว เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หกนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้า เก้าศูนย์หก ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันอดีตที่แล้วนะเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดนะ กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วย แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้ววิ่งหกตัวเดียว และก็เก้า หลักสิบวิ่งหก จับคู่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสองนะ เก้าหนึ่งเก้าสอง ต่อไปครับผมใบนี้สิบ สิบล่างสองตัวล่าง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้วผ่านคู่เจ็ดสองท่านผู้ชม เท่าที่ผ่านคู่เจ็ดเจ็ดนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันหลักสิบชุนสาม หลักหน่วย หลักหน่วยชุน หนึ่งตัวเดียวเนาะชุนหนึ่งตัวเดียวจับคู่เดียวสามหนึ่ง สามหนึ่ง ชุนสามชุนหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อย สี่สูตรชุน เบ่งปันชุนเก้า เบ่งปันชุนเก้าตัวเดียวนะ เบ่งปันชุนเก้าตัวเดียวสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับศูนย์เบ่งปันศูนย์ เบ่งปันตัวเดียวศูนย์เบ่งปันศูนย์ตัวเดียวเนาะ สี่สูตรชูนศูนย์ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้หลักสิบบนอดีตที่แล้วเนาะ สรุปแล้วผ่านสรุปแล้วผ่านนะผ่านเจ็ดนะ ผ่านเจ็ด เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วศูนย์สอง สามสี่หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้านะท่านผู้ชม หลักสิบแปดตัว ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยบนนะ เบ่งปันหกหนึ่งนะหกหนึ่ง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ จับคู่หกแปดหนึ่งแปด หกสี่หนึ่งสี่ หกแปดหนึ่งแปดหกสี่หนึ่งสี่สี่คู่นะ สี่คู่ให้ พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับตัวเดียวดับเต็มนะ ดับเต็มร้อยสิบหน่วยแบ่งปันดับ แบ่งปันดับเต็มห้า แบ่งปันดับเต็มห้า ดับเต็มห้าเต็มเดียว แนวทางที่แล้วดับเต็มหกนะ ต่อไปครับผมเบ่งปันคู่ล่างตรองหกหนึ่งหนึ่งหก หกหก หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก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 ศูนย์ศูนย์หกนะ เบ่งปันห้าคู่ ต่อไปครับผมให้ด้วยใจ อดีตผ่านไหมเอ่ยผ่านนะเป็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดผ่านครบคู่บนล่าง แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วห้าแปดสี่แปดสองแปด ห้าศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์ห้าหกสี่หกสองหก จับเก้าศูนย์สี่คู่ห้าศูนย์สี่ ศูนย์ห้าหกสี่หกนะ ต่อไปครับผมใบนี้เทพบันลือเบ่งปันแนวทานหลักร้อยบนสิบบน จับคู่เลยสี่สี่สี่หกสี่สี่สี่หกหลักร้อยสิบบนนะ ก็หาหลักหน่วยเอาเองเนาะสี่สี่สี่หกเทพบันลือสุขขั้นเทพ ต่อไปครับผมใบนี้รวมชุดสามตัวบนเมและก็ วันชายและก็อีกเจ้าหนึ่งสามเจ้านี้ มักรวมชุดสามตัวสามห้าเจ็ดสามหกเจ็ด สี่ห้าเจ็ดสี่หกเจ็ด แปดห้าเจ็ดแปดหกเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดแปดชุด แบ่งปันแปดชุดเลยเนาะ ใบนี้ครับครบสิบหน่วยบน ก็แบ่งปันชูนห้าหกเจ็ดนะห้าหกเจ็ดสามตัวนะ อดีตก็ผ่านท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม